แบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลยใช่เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อเนี่ยคงแพงมากเลยนะอย่าไปสันใจเลยว่าแพงหรือไม่แพงแบ่งกันกินนะถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีกที่บ้านใะยังมีอีกเยอะอดีดีเอามาอีกก็ดีนะอืมอร่อยจริงๆด้วบใช่อร่อยจริงอร่อยเตงโงรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างอร็จอร่อยและแตงโมก็ขอตัวกลับฉันกลับบ้านก่อนนะจะเอาอีกไหมจะเอามาให้อีกโอโอ,อ,อแล้วละ่ะแค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยอร่อยมาให้เรากินแล้วเธอชื่ออะไรละ่ะฉันชื่อแตงโมอฉันชื่อจุกและนี่ก็ชื่อเปียเธอมีน้ำใจกับพวกเราขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิมีต้องลอก 陈白了。